สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องpanpan channle ครับ สปอยหนังนะฮะ EP ที่1นะคะ วันนี้ผมก็ขออภัยไม่มีรูปภาพให้ดูนะฮะ วันนี้อยู่ดีๆเครื่องมันเสียฮะเดี๋ยวผม ขอโทษนะวันนี้ผมก็จะมาสปอยฮะเรื่องโดราเอมอนนะฮะ ในปี 2014 นะฮะ ตอนนั้นผมก็ ยังเด็กอยู่อะยังน่าจะ ประมาณ3 ขวบอะครับ นะฮะตอนนั้นผมก็ มันก็ภาคออกมาใหม่อะภาคแรกนะฮะโดยผู้กำกับใครนะผมจำไม่ได้อะ จะแก่หน่อยแล้ว นะฮะ ก็ ตอนแรกเนี่ยก็คือ โดบิตะเนี่ยเขาตื่นสายตลอด และก็ ฝันนู่นนี่ตื่นมาก็ตื่นสายไปโรงเรียนไม่ทันและอะไรอีกอะเล่นกีฬาก็ไม่เก่งฮะว่ายน้ำไม่เป็น นะฮะ แล้วก็ อะไรต่อ ขี้เกียจอะไรอย่างเงี้ยฮะพอในอนาคตอะเขาเปิดกล้องดูไงว่าเด็กคนนี้ต้องให้มีคนไปช่วยดูแลหนึ่งคนก็คือ เขาจะไปก่อนไงเขาไปบุกแป๊บนึงแล้วจากนั้นอะ ตอนนอนอะโนบิตะนอนอยู่ตอนนอนตอนกลางคืนฮะโดราเอมอนก็ เปิดแก๊สออกมาแล้วตอนนั้นตาเขาก็สลือสลือ นะฮะตอนนั้น พอจากนั้นนะโอ้โห ผ้าห่มที่นอนไปอยู่ตรงประตูเลยแบบเขาตกใจไงสวัสดีเขาไม่ได้ตาฝันเขาก็หยิกไงมันไม่ใช่ มันเป็นเรื่องจริงนะ บอกว่าเขาก็เปิดไฟไงแล้วจากนั้นเขาก็ โดเรมอนก็บอกไม่ต้องกลัวเพราะเราเป็นคนดีไม่ใช่โจรอะไรอย่างเงี้ยแล้วจากนั้นนะเขาก็เอาน้ำแล้วก็โดรายากิมาให้นะคะตอนนั้นโดเรมอนเขายังไม่เคยสัมผัสกับโดรายากิเลยนะคะ ตอนแรกออกมาก็คือ นะ จากนั้นเขาก็คุยกันอะ อะไรอย่างเงี้ย คือ อะไรนะ ก็คือว่า เขาเอาขึ้นมากินแล้ว เขาก็ ซาโตชิกับ คุณทวดอะ กับโนบิตะ นะฮะเขาก็ คุยกันแล้วโดเรมอนได้สัมผัสกับโดรากิกินไปคำนึง อย่างนี้เลยฮะ คือแบบ อร่อย เลยนะฮะ จากนั้นนะฮะ ผมก็ สนุกอยู่ในตอนนั้นนะฮะผมก็ยังจำ ติดอยู่ฮะการ์ตูนเรื่องนั้นและจากนั้นผมก็ ดูต่อไปนะฮะ ตอนนั้นซาโตชิเขาบอก เขาจะบอกว่าแฟนในอนาคต เป็นชิซุกะใช่ไหมโนบิตะพูดนะฮะ บอกว่า แฟนของเขาซาโตชิกับโดเรมอนก็ดูกันนะครับจากนั้นเขาก็ดูเขาชื่อว่าใจโกะและ โนบิตะถึงกับตะลึงแล้วก็คิดในใจ ใจโกะ ใจแอน และจากนั้นเขาก็ถือไม้กวาดให้ลงจากเก๊ลงไปนะฮะและจากนั้นเขาก็ร้องไห้แล้วพ่อกับแม่เขาก็มาปลอบ ว่าต่อมาเช้าวันต่อมานะฮะ ก็ โดราเอมอนเนี่ย เขาก็มานะ เขาบอกว่า ไม่เป็นไรแล้วจากนั้นนะฮะ เขาก็ บอกว่า หุ่นยนต์ตัวเนี้ยจะมาช่วยเองโอเคแล้วจากนั้นอ่ะเขาก็ตื่นสายไงแต่โดราเอมอนอ่ะเขาก็เปิดประตูวิเศษนะฮะ จากนั้นโนบิตะถึงกับเฮ้ยแบบ วันนี้มันมาเช้า อะไรอย่างเงี้ยแล้วจากนั้น ชิซุกะสวัสดีอะไรอย่างเงี้ยก็ทักทายเพื่อนกันแต่ก็ไม่ได้โดนครูยืนจนขาแข็งหน้าห้องนะคะและต่อจากมานะ นั้นก็แบบเล่นอะไรกันแบบ นั่งรถบังคับย่อ อุโมงค์กาลิเวอร์อะไรอย่างนั้นนะคะแล้วก็ประตูวิเศษ อะไรอย่างเงี้ยคอปเตอร์ไม้ไผ่คือตอนแรกเลย แล้วจากนั้นก็คือ อีกหลายๆอย่างแล้วก็ตกมาวันหนึ่งเขาก็ จะโนบิตะก็จะสอบนะคะเขาก็ทวนต่อมาฮะ พอถึงวันสอบ จริงๆอ่ะโนบิตะเขาคือว่าสอบเลขไงพอไปถึงนี้เราจะมาสอบภาษาญี่ปุ่นกัน โอเคนะฮะก็คือว่าโดราเอมอนเนี่ย เขาก็ ตัวเนี้ยเขาก็ รู้สึกว่าฮะโนบิตะต้องสอบผ่านแน่เลยพอจากนั้น โนบิตะทดสอบตก จากนั้นก็ เดินกลับบ้านด้วยเศร้าไงแล้วโนบิตะโดเรมอนก็มาด้านหลังแล้วโนบิตะก็ไม่ให้แล้วก็เอากระเป๋าหยิบของมา โนบิตะ อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คุยกันแล้วเขาก็เสียใจไง จากนั้นก็อะไรต่อนะมานะ อันนี้ผมก็ เอ้ยอะไรต่อ นิดนึงนะ และพอจากนั้นนะครับผมก็ย้อนไปนิดหน่อยไอ้เรื่องเศร้าผมไม่อยากเล่าว่าจากนั้นต่อก็คือชิซุกะเนี่ย จริงๆเขาอยากแต่งงานโดยถึงเรื่องโดบิตะจะอยากแต่งงานกับชิซุกะนะเขาก็อยาก ชิซุกะแต่ว่าเขาคิดกับตัวเองว่า แบบ ชิซุกะเหมือนรักกับคิซุงิไงเขา ตอนนั้นเขาก็เปิดกระโปรงชิซุกะแล้วก็ตบหน้าเลยนะคะแล้วจากนั้นก็คือ ฉัน ไม่อยากให้ใครมายุ่งด้วยอะไรอย่างเงี้ยจากนั้นเขาก็เศร้าไงแล้วจากนั้นอะ โดยไม่ต้องให้ดื่มยาแค่อึกเดียวแต่โนบิตะดื่มหมดเลยจากนั้นนะ โดราเอมอนเนี่ยก็รู้สึกว่า วิ่งหนีแม่ก็วิ่งหนีและโนบิตะบอกว่ารู้สึกดีจังไม่มีใครมาอยู่ด้วย แล้วจากนั้นก็โนบิตะก็ขึ้นแล้วจะอ้วกแบบ อะไรอย่างเงี้ย ชิซุกะมา อ้ายอ้ายอ้ายอะไรอย่างเงี้ยแล้วจากนั้นนะคะ เขาก็ แบบ พอช่วยกันเสร็จแล้วนะคะจากนั้นพอโนบิตะอ้วกเสร็จนะคะ ชิซุกะก็อะไรกันในเรื่องแต่งงานนะคะและ โอ้ยเรื่องมันยาวมากนะคะ เดี๋ยวผมต้องเล่าภายในโอ้ย แป๊บนึง ก็คือก็เป็นเรื่องขั้วนะฮะอยากแต่งงานกับชิซุกะก็เขาก็ไปอนาคตบอกว่าโนบิตะก็นอนแล้วจากนั้นนะเขาก็ วิ่ง ตอนนั้นเขาก็เปิดประตูวิเศษไปตอนนั้นเขาต้องไปยุคในตอนโนบิตะโตก่อนแล้วจากนั้นนะครับ เขาก็ไปแล้วเขาก็ช่วยชิซุกะตั้งแคมป์อะไรกันสัก1 ชั่วโมงครับแล้วจากนั้นเนี่ย เขา ชิซุกะสัญญาว่าตกลงแล้วจากนั้นก็มีโนบิตะอีกคนหนึ่งเพราะโนบิตะคนนั้นอ่ะคือโนบิตะตอนเด็กนะครับแล้วจากนั้นโนบิตะตอนโตนะคะเขาก็มาช่วยชิซุกะแล้วจากนั้นชิซุกะบอกว่าตกลงก็คือตกลงแต่งงานนะคะจากนั้นเขาก็ไปอนาคตแล้วเขาก็ดูแล้วบอกว่าครั้งหน้าอ๋อพรุ่งนี้มาแต่งงานและเรื่องก็จบไปด้วยดี